โอ้โห ต่อที่จำศีลไว้นะครับ ของนี้สามสิบกว่าตัวตายหมดเลย โอ้ยโอ้ยตายหมดเลยครับ ไม่ได้ตายเองนะครับ ตายเพราะอะไรไปดูครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้มาพบกับผมนักล่าต่อหลุมเช่นเคยครับผม อ่า วันนี้ คลิปนี้ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคนะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่อ อ่า ต่อนางพญาที่ผมจำศีลไว้นะครับ กำลังจะเอาออกนะครับ คือ คือผมออกมาตั้งแต่ ตั้งแต่ <coughs> กลางกลางเดือน อ่า คือผมออกมาตั้งแต่กลางกลางเดือน กุมภาแล้วนะครับ ออกจากจำศีล ออกจากกล่องจำศีลนะครับ กล่องขอนไม้จำศีล เอามา กักไว้อีกที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นที่เพื่อที่ให้เขาเรียนรู้ว่าถ้าเขาหิวน้ำหิวอะไรเนี่ยให้เขาคุ้นเคยกับกล่อง นะครับ ก่อนที่จะเอาลงกล่องแยกแยกไปเลี้ยงเป็นเป็นแต่ละกล่องแต่ละลังนะครับ แต่ว่า คือจุดที่ผมเอาไปไว้เนี่ย เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเป็นห้องเก็บอ่าของลูกชายนะครับ อ่าพอดีมดมัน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 เข้าไปในห้องเนาะมันมันมันมีทั้งมดทั้งยุงด้วยในห้อง แล้วก็ลูกชายไม่รู้นะครับ ตรงนี้ลูกชายไม่รู้ ก็เลย ใช้อ่า <coughs> ยาฆ่ามดชนิดหนึ่งสเปรย์กระป๋องสีเขียว นะครับผมเอ่ยชื่อไม่ได้ ของสีเขียวนะครับป๋องยาวเลยนะครับพ่นเต็มไปหมด กล่องนี้เขากล่องเนี้ย <coughs> ตายยกลังเลยนะครับเกือบสามสิบตัวกล่องนี้ เกือบสามสิบตัวมันจะเหลืออีกกล่องหนึ่ง อ่ากล่องนั้นเอาออกมาทันนะครับกล่องนั้นออกมาทัน <coughs> ก็ น่าจะรอดประมาณสักสิบ สิบตัวสำหรับชุดนี้นะครับแต่ว่ามีอีกชุดหนึ่งประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตัวเนี่ยตรงนั้นเอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมพยายามที่จะเก็บรวบรวมให้มันเป็นคลิปเดียว แล้วก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับตั้งแต่ตอนที่ เก็บนางพญา เก็บนางพญาผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ยังไงจำศีลยังไงออกจากจำศีลยังไงแล้วก็แยกลงกล่องเลี้ยงยังไงนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็แยกมาในคลิปหนึ่งก็คือนี่วันนี้ไม่ค่อยโอเคเลยคือข่าวร้ายมากๆเลยนะครับ ตายหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าตายยังไงนะครับ คือเขาค่อนข้างอ่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีนะครับผมเป็นพวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ย ต่อนางพญาเขาจะเขาค่อนข้างที่จะ เขาจะอ่อนอ่อนไหวกับพวกนี้มากคือโดนนิดโดนหน่อยไม่ได้นะครับตายหมดผมเสียดายชุดนี้มากนะครับชุดนี้นี่คือผมผสมพันธุ์ไว้อย่างดี นะครับผสมพันธุ์ไว้ค่อนข้าง สมบูรณ์แบบ แต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่ มันก็ยังเหลืออยู่ที่มันรอดนะครับ ที่มันรอดแต่ผมไม่รู้ว่าที่มันรอดจากการโดนยาหรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าที่เอาลงไปชุดก่อนนะครับหกสิบกว่าตัว จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูครับผมว่า อ่า ที่ที่ที่ตายด้วยผมเสียดายมาก เดี๋ยว เอ่อก็ยังมีข้องมีมีมียังได้ใช้อยู่นะครับ อืมเขาตายก็ยังมีเขาได้ใช้อยู่ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เรียบร้อยไปแล้ว ผมเสียดายมากๆเลยนะครับ อันนี้แค่ออกมาตายข้างนอกนะครับ ข้างในนี่ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ ข้างในนี่ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้เกือบสามสิบตัวนะครับ เสียดายมากๆครับผม ตัว โอ้โห สมบูรณ์แบบมาก ตัวใหญ่ด้วยนะครับ อืมโห นี่นะครับ โอ้ยังเสียดายเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับผม อืมแต่ละตัวละตัวนี่คือ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ตายจากยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ได้ตายเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูครับชุดตัวที่รอดนะครับ ตัวที่รอดน่าจะประมาณสัก สำหรับชุดนี้นะครับ ตัวที่รอด น่าจะประมาณสักอ่า ก็น่าจะประมาณสักสิบตัวน่าจะมีนะครับ น่าจะได้เดี๋ยวผมให้ดูครับผม อ่านี่นะครับ ตัวที่รอดนะครับ กล่องที่รอดตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมจะเอาลงลงเลี้ยงแล้วนะครับเอาเข้ากล่องเลี้ยงแล้ว นี่นะครับ น่าจะประมาณสักไม่ถึงสิบตัวมั้งเนี่ย ข้างในนี่ก็เหลือไม่รู้กี่ตัวนะครับ ยังพอมีอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวที่มันรอดจากจากยานี่มันจะยังไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ที่ผมฝึกให้เขากินนะครับ นี่ นี่ครับ เอาออกจากกล่อง เอาออกจากกล่องเลี้ยงมานะครับ อ่าไม่ไม่ใช่กล่องเลี้ยงก็คือขอนเลี้ยงเอ้ยไม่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 ใช่ไม่ใช่ ก็คือ กล่องจำศีลขอนจำศีลนะครับ ขอนจำศีลแล้วก็เอามาก็เอามาเอามาเอามาอนุบาลในตรงนี้อีกอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ เพื่อที่ให้เขาเรียนรู้ว่าเออวิธีที่เขาเขาจะจำง่ายว่า อ่าเวลาเขาหิวน้ำเขาต้องมากินตรงนี้นะครับนี่ จริงๆมันจะมีน้ำอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งผสมน้ำน้ำเนาะแล้วก็จะมีน้ำอีกอีกอันหนึ่งนี่เขาจะก็จะมากินตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ พอเขาหิวเขาจะออกมากินนะครับ โอ้โหเสียดายมากๆครับผม นี่ชุดนี้นี่คือเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยทั้งหมดก็ไม่เป็นไรครับผม อ่าผมผสมไว้สองชุดสามชุดเนาะชุดหนึ่ง ผมผมปืนปล่อยคืนสู่ป่านะครับประมาณสักห้าหกสิบตัวได้มั้งครับ ผสมแล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่า อ่า จำเป็นต้องคืนสู่ป่าบ้างนะครับเราหากินกับป่ามาผมผมก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ เวลาจริงๆจริงๆผมผสมคืนสู่ป่าทุกปีครับ นานแล้วผมผมยัง คือผมยัง ไม่ไม่ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกใครนะผสมผสมแล้วก็ไม่มีเวลาเลี้ยงก็ปล่อยผสมได้เป็นร้อยตัวผมก็ปล่อยทั้งร้อยตัวครับให้เขาไป สร้างอาณาจักรให้เขาไปอยู่ในป่า เหมือนเดิมคืน ก็คือในในธรรมชาติเพื่อให้เขามีหนึ่งเราเลี้ยงได้เราเพาะได้เราทำได้ในป่าก็ต้องไม่หมดนะครับในป่าก็ต้องไม่หมด อ่าถ้าในธรรมชาติหมด อ่าห่วงโซ่ ทุกอย่างของธรรมชาติมันมันจะเสียไปนะครับ สมัยก่อนนี่โอ้โหเดินไปที่ไหนก็เจอนะครับต่อเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ดูอีกทีหนึ่งอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าผมเริ่มต้นสมัยหาต่อใหม่ๆเนี่ยหายังไงเป็นยังไงเลี้ยงยังไงทำยังไงหายังไงขุดยังไงมีวิธีทำยังไงครับผม อ่าจนหลังๆมาก็เริ่มเอามาเลี้ยงมาเพาะมาทำอะไรพวกเนี้ย จริงๆผมผมผสมพันธุ์ ผมผสมพันธุ์ที่ปล่อยคืนสู่ป่าเนี่ยประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ผมจับมาผสมผสมผสมแล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่า พอมีเวลาก็ไปหาในป่านะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาเลี้ยงไม่มีอะไรอยู่กับเขาเนาะผมมีงานประจำอยู่ รับราชการอยู่นะครับ ครับผมก็ฝากคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามอีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาต่อลงเลี้ยงแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูครับผมอ่ะดูดูท้ายคลิปดู นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเลี้ยงนะครับนี่ผมเตรียมไว้ทั้งหมดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะเอาลงแล้วเนาะ จะแยกลงนะครับ จะแยกจะแยกจากชุดเนี้ยลงแต่ละกล่องแล้วนะครับ ติดตาม โอเคครับผมก็ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนักล่าต่อหลุมนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปยาวนะครับผมจะผมจะรวบรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ไปเก็บนางพญาตอนที่ผสมพันธุ์ แล้วก็ตอนที่จำศีลแล้วก็ตอนที่เขาออกจากจำศีล แล้วก็เอามาไว้ในกล่องตรงนี้นะครับ นี่ เอามาไว้ในกล่องตรงนี้ เพื่อที่ให้ให้เขาอนุบาลตรงนี้ก่อนประมาณสัก ไม่ถึงเดือนนะประมาณเกือบเดือนนะครับตรงนี้เพื่อให้เขาเรียนรู้อยู่ในกล่องนี้นะครับเวลาไปเวลาไปอยู่ในกล่องตรงเนี้ย เขาจะได้เขาจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนนะครับเออเวลาแยกออกลงกล่องแล้วเขาจะรู้ว่าเออถึงเวลาก็เข้าไปข้างในออกมาหาออกมาข้างนอกยังไงน้ำอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ยากเนาะ ครับผมฝากคลิปนี้ด้วยเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน ครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ